สวัสดีค่ะกิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้ว เป็นค่าย Volvo นั่นเองนะคะ เป็นรถทรงวากอนนั่นเอง เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่ง และมีพื้นที่ใส่ของเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับรถยนต์อเนกประสงค์คันนี้นะคะ คนไหนกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาด Volvo V60 ได้อีปี 2013 คันนี้ค่ะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง service ตามระยะตลอดเลยนะคะ และรถคันนี้ยังมีประกัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ค่ะสำหรับคันนี้ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับนี้เลยค่ะโลโก้ Volvo ที่อยู่ตรงกลางกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon และที่สำคัญเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์อีกหลายจุดด้วยกันเลย ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ คันนี้มีรอบคันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นมีกล้องนะคะ มีการแจ้งเตือนการออกนอกเลน การแจ้งเตือนการชนด้านหน้า โอ้โห บอกเลยว่าด้วยความปลอดภัยของเขาเนี่ยครบครันมากๆ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า ห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อย เจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอด มาต่อกันที่ body ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีความยาวแบบนี้เลยค่ะสำหรับทรงวากอนของเรานะคะ แล้วก็นั่งสบายสุดๆเลย ของเขาก็มานี่ค่ะล้ออลลอยนะคะ หน้าเงาสีเทาแบบนี้ และคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีพิเศษ นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ในเนื้อสีเขาก็จะมีความวิ้งความว้าวคือสวยงามแบบนี้ ต่อกันที่ body ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถแบบนี้ ในส่วนฝาท้ายของเขานะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะชึบเห็นด้านหลังเลยใช่ไหมคะ อย่างที่น้องกิ๊บบอกว่าที่ใส่สัมภาระของเขามีพื้นที่กว้างมากๆแบบนี้เลยค่ะเบาะแถวที่2ยังสามารถพับราบลงไปได้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แล้วก็มีที่คั่นสัมภาระมาให้เรียบร้อย คันนี้นะคะ ออกจากป้ายแดงมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ยังมีครบทุกอย่างแบบนี้เลยนะคะที่กั้นสัมภาระก็คือดีมากๆเลย สามารถปิดบังจากสายตาจากคนด้านนอก แล้วก็สัมภาระที่กระจัดกระจายได้นะคะ นี่เลยมีครบถ้วนทุกอย่างสำหรับคันนี้ คนไหนกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มากี่คันกี่คันก็คือขายดีมากๆโซเอากันเร็วสุดๆเลยค่ะ โทนสีของเขาที่ให้มากับเบาะของเรานะคะ เป็นโทนสีน้ำตาล เป็นรุ่น Limited Edition นั่นเองนะคะ เบาะคู่หน้าของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้า พร้อม memory ได้ 3 ระดับด้วยกันค่ะ นั่งสบายสุดๆ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้เลยนะคะ รองรับทุกสรีระได้ดีไม่ว่าจะอ้วนจะผอมยังไงนะคะ รถคันนี้คือตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ ตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง3ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้เลขไมล์เพียงแสนต้นเท่านั้นค่ะ ถ้าเทียบกับปีแล้วบอกเลยว่าเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนของเขานะคะ ก็จะมีความสวยเนียนแบบนี้ค่ะ ไม่ลอกไม่จางไม่แตกหักฉีกรายงานแต่อย่างใดนะคะ คือสภาพดีมากๆ เจ้าของเดิมจอดรถในร่มตลอดค่ะตำแหน่งตรงกลางของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับเส้นสายคือสวยงามมากๆนะคะ นี่เฉียบคมมากๆเลย ในส่วนของปุ่มต่างๆของเขานะคะ เป็นปุ่มทางลัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Radio Media Mic ค่ะนะคะสามารถเข้ามาตั้งค่าตำแหน่งตรงนี้ได้ ปุ่มต่างๆเหล่านี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งการชนด้านหน้านะคะ ระบบ Blind Spot การแจ้งเตือนการออกนอกเลน Parking Sensor โอ้โห ถ้าเราเรียนรู้ใช้รถให้ถูกวิธีนะคะ เราจะมีความสุขกับการใช้รถคันนี้มากๆค่ะ ในส่วนเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะคะ หัวเกียร์เป็นคริสตัลไฟฟ้าแบบนี้สวยหรูแล้วนะคะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ก่อนที่น้องกิฟจะขึ้นนะคะ ก็อยากจะสาธิตวิธีการปรับเบาะเด็กนะคะ ด้านหลังถ้ามีเด็กนะคะ สามารถปรับเบาะขึ้นมาให้เขานั่งแบบนี้ได้สบายๆค่ะ เป็นการปรับ องศาการนั่งที่สูงขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สามารถทำได้ ถ้าเรา อยากจะนั่งเองนะคะ ก็สามารถปรับลงได้สบายๆแบบนี้เลยค่ะ และเบาะแถวที่2ของเขานะคะ ยังสามารถพับราบลงมาได้อีกนะคะ แค่จับตำแหน่งนี้ค่ะ กดลงมานิดนึงนะคะปึ๊บนี่ด้านหลังสุดกับด้านเบาะนะคะ ก็จะเรียบเนียนไปด้วยกันแบบนี้ สามารถวางของเพิ่มเติมได้อีกหลายอย่างเลยค่ะโอเคค่ะ ถ้าต้องการนั่งก็ปรับขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะเบาะบอกเลยนะคะว่านุ่มเด้งดึงรับกับมือเราแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายสุดๆ และด้านหลังของเขาเห็นรถกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ ด้านหลังจะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ ยังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้เลยนะคะ ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถนั่งได้อีกคนนึงเป็น3คนสบายๆ และถ้าไม่มีคนนั่งต้องการวางแขนนะคะ หรือใส่ของเพิ่มเติม ดึงตรงกลางออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่สภาพคือดีมากๆเลยนะคะ ถ้าต้องการเปิดใช้งานก็กดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะชึบอันนี้สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้สบายๆ วัสดุหนังต่างๆของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพ 99.9% ไปเลย ตำแหน่งนี้สามารถเปิดขึ้นมาใส่ของเพิ่มเติมแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เลยบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้อเนกประสงค์สุดๆเลยค่ะ คนไหนได้ไปคุ้มสุดคุ้มค่ะ สวยหรูดูแพง ราคาเอื้อมถึงได้ต้อง Volvo V60 คันนี้เลยค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงๆ และทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ เป็นรถพรีเมียมสุดๆค่ะสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo V60 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ